เคียงบ่าเคียงไหล่
สวัสดีค่ะ สนทนาเคียงบ่าเคียงไหล่ในวันนี้ เรามีนัดกับท่านนเรศ บุญเปี่ยม รองผู้อำนวยการฝ่ายการเดินรถองค์การ ซึ่งท่านก็ยังคงมีเรื่องราวเกี่ยวกับนโยบายขันน็อตหนึ่งร้อยปีกระทรวงคมนาคมมาร่วมพูดคุยค่ะ ส่วนหัวข้อในวันนี้จะเป็นเรื่องอะไร แล้วมีประโยชน์อะไรกับเราที่เป็นผู้โดยสารบ้างนั้น วันนี้อาจารย์สุพรธรรมจะพาไปหาคำตอบค่ะ และเปิดหูเปิดตาในวันนี้ อุ๋ยจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับธนาคารธนาคารหนึ่งค่ะ แต่ไม่ใช่ธนาคารทั่วไปหรอกนะคะ เพราะธนาคารที่ว่านี้เป็นธนาคารที่เห็นคุณค่าของขยะค่ะ ส่วนรูปแบบการดำเนินงานจะแตกต่างจากธนาคารทั่วไป และมีความพิเศษยังไงนั้น ติดตามชมกันในรายการวันนี้ค่ะ
เรื่องรักท่ารักสะอาด รักษาความปลอดภัย ใส่ใจสิ่งแวดล้อมนี้เป็นเรื่องท่าปล่อยรถต่างๆนานาครับตอนนี้เราก็จะมีการประกวดการแข่งขันท่าปล่อยรถที่มีความสะอาดสะอ้านการให้ประชาสัมพันธ์กับประชาชนจะมีทีมงานประชาสัมพันธ์ในเขตต่างๆนะครับไป แล้วก็การรักษาความสะอาดที่ท่าปล่อยรถถึงถึงแม้ว่าท่าปล่อยรถบางท่าจะอยู่ในการกำกับดูแลของของกทมนะครับแต่ว่าในตัวแทนของขสมกที่เป็นนายท่าปล่อยรถก็จะมีส่วนร่วมในการดูแลรักษาตรงนั้นโดยมีประชาสัมพันธ์ของเขตต่างๆในการร่วมกันดำเนินการทำเรื่องท่าปล่อยรถ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ สัปดาห์ที่ผ่านมาเราได้นำเสนอเรื่องราวของนโยบายขันน็อตร้อยปีกระทรวงคมนาคมกับขสมกหรือรถเมล์บ้านเรานี่แหละครับ เราได้พูดคุยกันถึงบริการดีมีน้ำใจ เป็นการเพิ่มคุณภาพของการให้บริการ พูดถึงเรื่องของการให้ความปลอดภัยกับพี่น้องประชาชนในการใช้รถใช้ถนน จริงๆแล้วขันน็อตร้อยปีกระทรวงคมนาคมกับขสมกยังมีเรื่องราวดีๆอีกหลายเรื่องนะครับ วันนี้ท่านนเรศ บุญเปี่ยมรองผู้อำนวยการขสมกยังอยู่กับเราครับ สวัสดีครับท่านรองครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ขันน็อตร้อยปีเป็นไงครับแหมฟิตจังเลย
ก็ถือว่าเป็นโครงการสามโครงการแรกนะครับที่ดำเนินการไปแล้วที่ได้นำเรียนท่านผู้ชมไปก็ประสบความสำเร็จนะครับ การให้บริการกับประชาชนนั้นมีความปลอดภัยมากขึ้น
ครับ
เรื่องร้องเรียนน้อยลงนะครับและที่สำคัญก็คือ ความพึงพอใจที่ประชาชนมีให้กับขสมกนั้นก็เพิ่มมากขึ้นครับ
ก่อนที่จะไปถามว่ามีโครงการอะไรบ้าง ผมอยากจะบอกคุณผู้ชมนะครับว่าตอนนี้ผมอยู่ที่สถานีอำนวยการการเดินรถหมอชิดสองสถานที่แห่งนี้นะครับมีความสะอาดสะอ้านเป็นระเบียบเรียบร้อย ผมเคยไปที่ท่ารถเมล์ไปที่สถานีใหญ่ๆหลายแห่งที่ผ่านมานะครับแตกต่างผิดหูผิดตาเลยนะครับเป็นยังไงครับเกิดอะไรขึ้นครับ
ครับก็เป็นผลสืบเนื่องมาจาก นโยบายของทางกระทรวงคมนาคมนะครับที่ ริเริ่มให้มีการดำเนินการในเรื่องของการขันน็อตร้อยปีกระทรวงคมนาคม
ครับ
ขสมกเองก็ได้มีการจัดโครงการหลายโครงการด้วยกันนะครับเพื่อที่จะดำเนินการสนองนโยบาย ในส่วนของโครงการที่เราจะสนองวัตถุประสงค์ให้กับประชาชนในการที่จะมีความสะดวกในเรื่องของการใช้บริการในการที่จะรับบริการที่สะอาดไม่ว่าจะเป็นตัวรถสถานที่ทำการท่าปล่อยรถนะครับ แม้แต่ตัวพนักงานประจำรถก็ต้องสะอาดแล้วก็รวมถึงสภาพแวดล้อมในสถานที่ทำงานนั้นต้องต้องดีด้วยนะครับมีความสวยงามด้วยนั่นก็คือสิ่งซึ่งองค์การได้มีการนำมาดำเนินการเพื่อที่จะสร้างโครงการสนองนโยบายในนโยบายขันน็อตร้อยปีกระทรวงคมนาคมครับ
นั่นหมายความว่าอย่างเช่นศูนย์อำนวยการการเดินรถที่เราอยู่แห่งนี้นะท่ารถนะจุดปล่อยรถนะครับก็จะเน้นเรื่องของความสะอาด
เน้นเรื่องความสะอาดสภาพแวดล้อมที่ที่ดีมีความสวยงามแล้วที่สำคัญก็คือประชาชนสะดวกเข้าถึงในการเข้ามาใช้บริการได้ดีขึ้นกว่าเดิม
ทำไมต้องทำโครงการนี้ครับ
การให้บริการกับประชาชนเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดนั่นก็คือว่า ประชาชนนั้นต้องเข้าถึงการใช้บริการได้อย่างสะดวก แล้วบริการนั้นก็จะต้องมีความสะอาด การส่งมอบบริการดังกล่าวเนี่ยนะครับขสมกจำเป็นที่ต้องมองดู รอบด้านว่า สิ่งใดบ้างเป็นสิ่งซึ่งประชาชนเมื่อเข้ามาติดต่อใช้บริการแล้วเราจะต้องปรับปรุงแก้ไขถ้าปล่อยรถ ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญมาก ในเส้นทางการรถของขสมกซึ่งจะมีป้ายรถเมล์อยู่ประมาณ สี่พัน ป้าย
สี่พันป้ายทั้งกทม
ทั้งกทมและปริมณฑลเนี่ยนะครับ
อืม อืม
แล้วก็จะมีจุดที่เป็นท่าต้นทางและปลายทางอยู่เนี่ยจะมีอยู่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์
ก็ประมาณสี่ร้อยแห่ง
ประมาณ สี่ร้อย แห่ง
ครับ
ใน สี่ร้อย แห่งหนึ่งก็จะมีท่าที่เราต้องให้บริการประชาชนเนี่ยคือประชาชนเนี่ยจะมารอใช้บริการอยู่ที่ท่าเหล่านั้น นะครับ
จะเยอะกว่าปกติใช่ไหมครับ
จะมากกว่าปกตินะครับ
อืมครับ
ซึ่ง เมื่อประชาชนมารอใช้บริการเนี่ย ก็จะต้อง ดำเนินการเพื่อให้ความสะดวกกับประชาชนไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสถานที่นั่ง ป้ายชี้บ่งที่จะบอกให้ประชาชนได้ทราบว่า รถที่มา รอที่ป้ายนี้เป็นเส้นทางสายอะไรมีรายละเอียดเส้นทางจากไหนถึงไหน
ของเรามี
และก็เวลา เริ่มต้นและเวลาเลิกการเดินรถ เป็นเวลาเท่าไหร่ต้องมีรายละเอียดบอกและโดยเฉพาะอย่างยิ่งต้องมีป้ายชี้บ่งบอกด้วยว่า รถคันไหนออก กรอบเวลาของการให้บริการที่ ที่ท่านี้คันแรกเริ่มเวลาเท่าไหร่และคันสุดท้ายเวลาเท่าใด นะครับในในแต่ละท่าที่มีรถไปจอดเป็นท่าต้นทางอยู่สิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่เราต้องอำนวยความสะดวกให้กับประชาชน
เคียงบ่าเคียงไหล่
จุดสำคัญสำคัญของท่ารถเนี่ยที่บอกว่ามีคนเข้ามาใช้กันเยอะแล้วก็เราจะต้องดูเรื่องของความสะอาดเรื่องของความสะดวกเรื่องของความปลอดภัยแล้วก็เรื่องของสิ่งแวดล้อมอยากจะเรียนถามท่านรองเรื่องความปลอดภัยเนี่ยนะเราดูแลยังไงครับ
ในเรื่องของความปลอดภัยเนี่ยสิ่งที่เราจะต้องดูแลก็คือเราจะมีการอบรมนะครับ ทั้งอบรมเป็นประจำงวดอบรมหน้างานเพื่อให้พนักงานเนี่ย ได้ทำการจอดรถ ให้ชิดขอบทาง ด้านซ้ายนะครับของท่าปล่อยรถ ขณะเดียวกันในท่าเองเนี่ยก็จะต้องเอ่อ ออกมาดูแลให้ประชาชนเนี่ยได้ขึ้นรถนะครับอย่างปลอดภัยแล้วก็ขึ้นให้ถูกคัน ตัวพนักงานขับรถ ก็จะต้องอยู่ประจำบนรถเพื่อที่จะคอยดูแลผู้โดยสารที่จะทำการขึ้นลง ก็จะทำให้เกิดความมั่นใจว่าประชาชนจะมีความปลอดภัยในการที่จะมาใช้บริการ
ทราบว่าโครงการนี้ได้รับความร่วมมือจากพนักงานของขสมก.เป็นจำนวนมาก
ครับผมคือความร่วมมือที่ พนักงานให้เนี่ย ต้องต้องขอขอบคุณเพื่อนพนักงานจริงๆนะครับเพราะว่าการปรับปรุงสิ่งแวดล้อมที่ท่าเนี่ย โครงการนี้เป็นโครงการที่ขสมก.นั้นพยายามจะดึงพนักงานเข้ามามีส่วนร่วมในเรื่องของการปรับปรุงท่าให้มีความสะอาด ให้มีความสวยงามและมีสภาพแวดล้อมที่ดีขึ้นด้วยค่าใช้จ่ายของพนักงานเอง ขณะเดียวกันตัวพนักงานเองก็จะต้องช่วยกันมีส่วนร่วมในการรักษาความสะอาด ทีนี้ ก็ถือได้ว่าโครงการนี้เป็นโครงการที่มุ่งเน้นโดยเฉพาะเลยสำหรับการสร้างทีมงานในแต่ละสายการเดินรถให้ดูแลและรับผิดชอบ ท่าของตัวเอง
ผลของการดำเนินโครงการเนี่ยนะพนักงานรู้สึกยังไงครับ
ต้องบอกได้ว่าการดำเนินโครงการนี้ จำเป็นที่จะต้องมีรางวัลจูงใจ ต้องให้ให้กำลังใจพนักงานโดยการ จัดทำเป็นการ ประกวดการแข่งขันเรื่องของการรักท่าว่าท่าของใครเนี่ยเมื่อดำเนินการปรับปรุงแล้วเมื่อเทียบจากมาตรฐานเดิมแล้วมันดีขึ้นมานะครับเราก็จะมีการประกวดเป็นระยะระยะไปซึ่ง เมื่อประมาณเดือน สิงหาคมที่เพิ่งผ่านมาเนี่ยนะครับ ได้มีการ ประกาศ ท่าที่มีความ สวยงามนะครับมีความสะดวกแล้วก็มีความปลอดภัยสร้างสิ่งแวดล้อมให้ดีขึ้น ก็ท่าที่ได้รับการประกวดเนี่ยก็จะมีการมอบเงิน นะครับเป็นเงินรางวัลชนะเลิศก็ หนึ่งหมื่น บาท รองลงมาก็ลดหลั่นกันลงมาส่วนท่าที่ ไม่ติดอันดับ หนึ่งถึงสาม ก็มีการให้รางวัลที่เป็นสิ่งของ ซึ่ง ก็ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจของพนักงานนะครับว่า ในการดำเนินงานนั้น มีคนยอมรับในเรื่องของการทำงานนะครับแล้วก็มีคนชื่นชมว่าเขาได้ทำในสิ่งดีๆให้กับประชาชน
แม้ถ้าผมอยู่ที่ท่ารถแล้วก็มีส่วนร่วมในโครงการนี้ในความรู้สึกส่วนตัวนะครับผมรู้สึกว่าผมได้ได้ลงแรงแล้วก็ได้ทำอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อเพื่อองค์กรของเรานะครับก็นับว่าเป็นสิ่งที่ดีครับ
ซึ่งซึ่งถือว่าเป็นเป็นสิ่งที่ถูกนะครับ
ครับ
คือเวลาที่เราจะทำอะไรลงไปก็แล้วแต่ถ้าเรามีความรู้สึกเป็นเจ้าของ
ครับ
ว่าท่านี้เราเป็นเจ้าของนะเราช่วยกันปรับปรุงนะเราก็จะไม่ทำในสิ่งที่มันไม่ดีให้เกิดขึ้นกับท่า
อืม
ถ้าเราช่วยกันดูแล ไม่ทำให้สิ่งที่ไม่ดีเกิดขึ้นพี่น้องประชาชนนะครับจะได้รับประโยชน์โดยตรง
อืมครับรางวัลแล้วก็การประกวดนี้จะมีเป็นระยะระยะไหมครับ
จะมีเป็นระยะไปครับ
อืม
การ การดำเนินการเพื่อทำการตรวจวัดในเรื่องของการแข่งขันเนี่ยเรามีทุกเดือนนะครับเรามีทุกเดือนเรามีการเก็บคะแนนกันทุกเดือน
อืม โอ้
ส่วนการให้รางวัลนั้น
ฟาดฟันกันน่าดู
ครับก็จะเป็นระยะระยะตามที่เราเนี่ยจะได้รับเงินสนับสนุนนะครับ
ครับ อืม
จากผู้ที่สามารถให้การสนับสนุนเราได้นะครับ
อืม
ก็พอได้เงินมาได้รางวัลมาแล้วก็จะมีการแจกกันเป็นระยะไปครับ
แหมเป็นโครงการที่ดีมากเลยนะครับผม
หนูก็ดีแล้วอะบอกเวลารถมาประกาศบอกรถว่าสายนี้มาสายนู้นมาอะไรอย่างเงี้ยหนูว่าดีแล้ว
เขาก็ดีอยู่แล้ว สถานที่เขาก็สะอาดอยู่แล้ว ค่ะ
สำหรับโครงการที่ว่านี้มีชื่อว่ารักท่ารักสะอาดรักความปลอดภัย เป็นโครงการที่ให้พนักงานมีส่วนร่วมในการปรับปรุงท่ารถให้มีความสวยงาม มีสภาพแวดล้อมที่ดีขึ้น เพื่อประโยชน์ของตัวพนักงานเอง รวมถึงประชาชนที่เข้ามาใช้บริการ ให้ได้รับความสะดวกสบายจากท่ารถ และได้รับความรู้สึกสบายตากับบรรยากาศที่สวยงาม นอกจากนี้ยังได้รับความปลอดภัยด้วยค่ะ คุณผู้ชมคะ ขสมก.ก็ไม่ได้หยุดยั้งที่จะพัฒนาการบริการในด้านต่างๆเลยล่ะค่ะ จึงยังมีอีกหลายโครงการภายใต้นโยบายขันน็อตหนึ่งร้อยปีกระทรวงคมนาคม ทั้งนี้ก็เพื่อประโยชน์ของประชาชนเป็นหลักค่ะ ส่วนจะมีโครงการอะไรที่น่าสนใจและเกี่ยวข้องกับประชาชนยังไงบ้างนั้น อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ